ชมกันดีไหมเฮ้ยกว่าแล้วกว่าแล้วตอหน้าตอตากูเลยมายังไงเนี่ยเตียงิิิตรหศพีเดดียยพิสห์คนใก้ปิกอันั่นแน่เลย เอามีรถบัสชนกับปิกอัพแยกปุดม่วงเลยมาสั่งบาดเจ็บเยอะมีบาดเจ็บจเยอะขาเท้าขาครับขาเนี่ยขาขาออกไปกันสีคิ้วอะรถโรงพยาบาลมาพอดีเลยแจ้งแจ้งโรงพยาบาลด่านมาด้วยรถพักกับเลยนะครับปิกอัพครับกับรถบัสไม่รบ,บ,บรถบัสจะไปก่อน